ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามร้านขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ รุ่งโรจน์ หรือว่าเด๊นท์บางบ่อนะจ๊ะนะครับ ถามว่าวันนี้มีอะไรมาเสนอนะครับ ก็จะมีเป็นมิกดิจิตอลนะครับXR Behringer by Midas นะครับ ก็จะมี 12 16 ช่อง แล้วก็ 18 ช่องนะครับ คุณภาพนะครับเหลือล้นไม่ต้องพูดถึงนะครับ ขออนุญาตไม่ทำคลิปเสียงแล้วกันนะ แค่โปรโมทว่าโอเค ร้านขายเครื่องเสียงรุ่งโรจน์หรือเด๊นท์บางบ่อมีขายนะจ๊ะนะครับ ก็ให้ท่านเลือกนะครับ จะใช้ 12 ช่อง 16 ช่อง หรือ 18 ช่องนะครับ อยู่ที่ ท่านลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ พึงประสงค์และพอใจที่จะเลือกใช้เลยนะครับ คุณภาพเสียงดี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 จริง ๆ นะครับ ดีมาก ๆ เลยนะครับ มีทุกอย่างในตัวเดียวจบเลยนะครับ ควบคุมผ่านโทรศัพท์หรือ iPad ได้นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากมิกดิจิตอลแล้วเราก็จะมี power นะครับแอมบ้านนะครับ power กลางแจ้งต่างๆ นานานะครับ ไมค์ร้อยนะครับ1ตัว4 channel นะครับ4ไมค์นะครับหูฟังระดับเทพๆเลยนะครับ ดีๆเลยนะครับนะฮะ ก็จะมีให้ท่านเลือกมากมายนะครับ โต๊ะวางเครื่องเสียงนะครับ ไฟบีม นะครับมิกเล็กนะครับที่มีเอฟเฟกต์ในตัว Bluetooth USB เราก็มีนะครับ อันนี้โซนนี้จะเป็นโซนแอมฟังในบ้านนะครับ ระบบกระจายเสียงหอกระจายข่าวนะครับ ระบบเสียงตามสายนะครับ เราก็มีนะครับ หรือว่าเรียกว่าลำโพงฮอนนะครับ อันนี้ลำโพงติดรถยนต์นะครับ เราก็มีนะครับ แล้วก็นะครับ ดอกลำโพงนะครับหลากหลายยี่ห้อ power นะครับ แบรนด์ต่างๆครับ Vortex นะครับ SAE NPE นะครับ ก็จะมีโซนนี้นะครับ Honic นะครับ Microtech นะครับ Tada CNC นะฮะ กล่อง rack กล่อง rack เอาไว้ใส่ Cross EQ เครื่องปรุง power นะครับ ต่างๆ นานาเราก็มีนะครับ power mix นะครับ วัตต์แรงๆ 650 วัตต์ต่อข้างอย่างเงี้ยนะครับ อุปกรณ์กระจุกกระจิกเล็กๆ น้อยๆนะครับ ไมค์จ่อกลอง ไมค์จ่อเครื่องดนตรีนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ เราก็มีนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมิกนะครับดิจิตอลเหมือนกันจะเป็นของ Soundcraft UI 16 นะครับ ก็คือ 16 ช่องเนาะนะครับ อันนี้ก็เสียงดีนะครับ ของเราย้ำนะครับ จะเน้นขายของแท้นะครับ แท้1,000,000%เลยนะครับ นะฮะถ้าใครสนใจชอบนะครับ อยู่บริเวณนะครับ สมุทรปราการนะครับ หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับ พิมพ์คำว่าร้านขายเครื่องเสียงรุ่งโรจน์ใน Google นะครับ มาได้เลยฮะ เดี๋ยวก็เจอนะครับ นะ อยู่ระหว่างบางบ่อบางเสาธงนะครับ ก็มีให้ท่านเลือกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ลำโพงนะครับอันนี้ตู้คอลัมน์นะครับเสียงดีดีนะครับ ก็มีนะครับท่านมาดูแล้วกันตู้ซับตู้เบสตู้เสียงกลางตู้แขวนนะครับเราก็มีจัดจำหน่ายนะครับยังไงก็มาเที่ยวมาชมมาค้นหา มาเลือกนะครับมาเลือกมาชมมาดูกันก่อนก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ